ในช่วงวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง หลายๆโรงงานห้างร้านบริษัทต่างพากันปิดกิจการเนื่องด้วยในปีนั้นเศรษฐกิจประเทศไทยตกต่ำจึงทำให้หลายต่อหลายคนต่างพากันตกงาน เช่นเดียวกันกับสมานที่เพิ่งจะอายุครบ30ยามหน้าป้อมโรงงานในย่านปากเกร็ดก็ต้องว่างงานลงเช่นเดียวกันหลังจากโรงงานแปรรูปไม้ได้ปิดตัวลง บ้านเกิดของสมานนั้นอยู่ในต่างจังหวัดในภาคอีสาน การเพาะปลูกก็ไม่ค่อยดีนักจะกลับบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรท้องไร่ท้องนาก็ทำได้แค่เพียงหน้าฝนเท่านั้น สมานจึงตัดสินใจหางานทำในเมืองกรุงต่อถึงแม้มันจะหายากก็ตาม สมานเล่หางานไปเกือบเดือนเงินเดือนก้อนสุดท้ายก็ร่อยหลอลงทุกที ถ้าหางานภายใน5วันไม่ได้สมานก็จะตัดสินใจใช้เงิน 1,000 บาทสุดท้ายไว้เป็นค่ารถกลับบ้าน แต่แล้วสมานก็ได้รับข่าวดีจากเพื่อนยามในสมัยนั้น ว่ามีโรงสีโกดังเก็บข้าวในจังหวัดอยุธยาต้องการยามเฝ้าโกดัง3คน ซึ่งสมานก็ไม่ลังเลที่จะรับงานนี้ ตอบตกลงรับงานและจ่ายค่านายหน้าไป500 2วันต่อมาทั้ง3คนก็เดินทางไปยังโรงสีที่ว่านั้น มีเพื่อนร่วมทางก็คือในม่วงและลุงศิลป์ ไปพร้อมกับคนจัดหางานพาทั้ง3คนไปหาเถ้าแก่โรงสี ห่อทำงานสบายสบายนะแค่เฝ้าโรงสี เข้ากะกลางคืน2คน หรือ3คนไปจัดการกันเอาเอง ว่าใครจะเข้าวันไหนบ้าง เงินเดือน 12,000 นะแต่ถ้าผ่าน3เดือนได้อัวจะให้อีกเป็น 15,000 ชายร่างท้วมอ้วนเถ้าแก่เจ้าของโรงสีพูดคุยตกลงเงื่อนไข ทั้ง3คนต่างก็ดีใจและก็ตกลงตามที่เถ้าแก่โรงสีได้บอกกล่าว รถกระบะแล่นเข้ามายังลานหน้าโรงสี มีนายสมานนายม่วงและก็ลุงศิลป์ กระโดดลงจากท้ายกระบะเมื่อรถจอดสนิท สายตาก็พางมองสาดส่องไปทั่วๆบริเวณโรงสี ด้านหน้าจะเป็นลานโล่งและมีเครื่องชั่งส่วนด้านซ้ายจะเป็นตึกสำนักงาน2ชั้น มีแท้งน้ำใหญ่สีขาวอยู่ทางด้านหลังของตึกออฟฟิศ ถัดเข้าไปจากลานโล่งด้านหน้าจะเป็นโรงสีขนาดใหญ่ที่อาคารทำด้วยไม้หลังคาเป็นสังกะสีส่งเสียงดังอื้ออึงไปทั่วบริเวณ ถัดเข้าไปก็จะเป็นพวกโกดังเก็บข้าวเป็นโกดังไม้ขนาดใหญ่ประมาณ2โกดังแถมทางฝั่งด้านขวาของพื้นที่โรงสี จะเป็นลานปูนซีเมนต์โล่งกว้างที่จะมีพวกกองข้าวเปลือกและมีรถเกรดตักเทหน้า คอยตักข้าวออกมาตากแดดวิ่งกันไปมาจนดูลายตาไปหมด มาทางนี้ บ้านพักจะอยู่ทางด้านหลังนะเอาของไปเก็บกันก่อน ฝ่ายบุคคลของโรงสี พาทั้งสามเดินไปยังห้องพักที่อยู่ติดกับกำแพงหลังออฟฟิศ ดูเป็นห้องพักที่ธรรมดาแต่มันก็ดูดีกว่าในที่ทำงานเก่าของสมาน ที่นี่นะเขาขาดคนเฝ้าโกดังด้านใน กะกลางคืนหรือยามนั่นแหละ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะพาเดินไปสำรวจ แล้วพรุ่งนี้จะได้เริ่มงานกันเลย ไปพวกพี่ไปพักกันก่อน หัวหน้าฝ่ายบุคคลของโรงสีพูดจบก็เดินออกไป ปล่อยให้ทั้งสามได้นอนเอนกายพักผ่อนกันในห้อง จนเวลาช่วงเย็นนายม่วงลุงศิลป์และนายสมานก็เดินตามฝ่ายบุคคลไปยังบริเวณต่างๆของโกดังเริ่มจากโกดังที่หนึ่งที่ติดกับพื้นที่โรงสี แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆจนถึงโกดังที่สอง จนสุดส่วนท้ายของพื้นที่ที่จะมีพวกกองไม้พาเลทกองไว้จนเป็นเนินสูงเต็มพื้นที่หลังโกดังสอง จนคืนแรกที่เริ่มงานการเฝ้าโกดังในกะกลางคืนจะเฝ้ากันสองคน คืนนั้นเป็นนายม่วงและนายสมานที่เฝ้ายามในคืนนั้น ในคืนวันเริ่มงานหลังจากโรงสีได้ปิดเครื่องสีข้าวบรรยากาศก็เงียบสงัดมีเสียงของไม้ลั่นเป็นบางครั้ง สลับกับเสียงสังกะสีที่บางครั้งมันจะดังโป้งป้างโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ นายม่วงและนายสมาน ต่างก็พากันเริ่มเดินสำรวจตั้งแต่ช่วงทุ่มหนึ่งตอนนั้นบรรยากาศมันก็เย็นวิววิว มีไฟจากหน้าป้อมยามสาดส่องไปพอลางๆ ส่วนตรงโกดังเก็บข้าวจะมีเพียงหลอดไฟนีออนที่มันติดอยู่ทางหน้าโกดังด้านหลังและด้านข้างฝั่งละหนึ่งหลอด จึงทำให้ทั่วบริเวณมีความมืดมากกว่าความสว่าง นายม่วงและนายสมานต่างก็เดินสำรวจไปโกดังต่างๆตามเวลาที่กำหนดไว้ โดยมีไฟฉายคนละกระบอกไว้คอยสาดส่องไปที่ต่างๆดูความเรียบร้อยของโรงสี ทั้งสองก็เดินอยู่อย่างนั้น จนเวลาตีหนึ่ง นายม่วงและนายสมานต่างก็นัดแนะกันว่าจะแยกกันเดินตรวจ โดยนายม่วงจะไปตรวจทางโกดังที่หนึ่ง และบริเวณหน้าโรงสี ส่วนนายสมานจะตรวจโกดังที่สอง ยาวไปตรงบริเวณกองไม้พาเลทที่มันอยู่ทางด้านหลังสุด จนเวลาเกือบๆตีสองเป็นนายสมานที่เดินกลับมาที่หน้าป้อมยามที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามระหว่างโกดังหนึ่งและโกดังสอง เดินตรวจนานจังวะ หรือมันไปแอบหลับ นะวิทยุก็ลืมไอ้นี่ นายสมานที่นั่งรออยู่ในป้อมพลางมองหานายม่วงที่เวลาเดินตรวจทุกครั้งมักจะกลับมาถึงก่อนเสมอ ด้วยที่คืนนั้นเป็นคืนแรก จึงทำให้นายสมานรู้สึกง่วงๆเนื่องในเวลานั้นปกติแล้วจะเป็นเวลานอน จึงทำให้นายสมานฟุบลงนอนหลับอยู่บนโต๊ะ ในป้อมยามไม้ที่มีแค่ผนังสามด้าน พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเอ้ย ตื่น เสียงคนแก่ที่สั่นเครือ ร้องปลุกกับสมานที่นอนฟุบอยู่กับโต๊ะในป้อมยาม นายสมานค่อยๆลืมตาอย่างช้าๆอย่างงัวเงีย มาใหม่อีกแล้วเหรอ เปลี่ยนบ่อยจริงๆนะ จำหน้าจำตากันยังไม่ได้เลย ก็พากันออกซะและ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เสียงคนแก่ที่ยืนอยู่หน้าป้อมยามพูดพลางที่สมานกำลังลืมตามองพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูแปลกๆอ้าว ลุง ลุงเป็นใครเข้ามาได้ยังไง นายสมานเอ่ยถามกับคนแก่ที่ไม่คุ้นหน้า ทำไมข้าจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ ก็ข้าเป็นยามเหมือนกับเองนั่นแหละ ยามกะเช้า แม่มาหลับยามนะเดี๋ยวก็โดนเฒ่าแก่จับได้หรอก นายสมานก็ยิ้มอย่างเขินๆพลางยกมือขึ้นไหว้ชายวัย50กว่าๆที่แต่งชุดยามแบบเดียวกับสมาน ทั้งสองคุยกันไปได้สักพักจึงรู้ว่าลุงคนนั้นชื่อว่าลุงชมเป็นยามกะเช้าจะมาเข้าเวรตอน 4:30 ทั้งสองก็นั่งพูดคุยสัพเพเหระ วนไปวนมาจนถึงเรื่องยามคนก่อนๆว่าทำไมถึงเปลี่ยนบ่อย ลุงชมแกก็หัวเราะแล้วแกก็บอกว่า ผีหลอกนะสิ โรงงานนี้มีผีเชื่อไหมล่ะพ่อหนุ่ม สมานได้ยินถึงกับคิ้วขมวด มองหน้าลุงชมพลางเอ่ยถามออกไปว่า ผีหลอกในโรงสีเราเนี่ยนะ ก็เออนะสิ มีแต่คนขี้กลัว หนีไปเกือบทุกราย จะฟังไหมล่ะจะเล่าให้ฟัง นายสมานมีท่าทีลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ด้วยความอยากรู้ นายสมานก็เลยได้ถามว่าแล้วผีอะไรที่มันอยู่ในโรงสี ลุงชมแกก็ยิ้มอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เริ่มเล่าเรื่องราวอันน่ากลัวที่ทำให้ยามชุดก่อนทยอยลาออกกันจนหมด เอ็งเห็นกองไม้พาเลทกองนั้นไหม เห็นสิครับลุง เพิ่งเดินมาเมื่อกี้ เออตรงนั้นนั่นแหละ ลุงชมแกพูดพลางมองตามที่สมานชี้ไปยังกองไม้พาเลททางด้านหลังของโกดังสอง แล้วลุงชมก็เริ่มเล่าต่ออีกว่า เคยมีคนขับรถ10 ล้อไปนอนหลบแดดใต้เงาของกองไม้พาเลทไม่รู้ไปทำอีท่าไหนกองไม้พาเลทที่สูงๆหล่นมาทับจนดับอนาถตายคากองไม้พาเลทใหญ่แถมตายโหงจนเป็นผีเฮี้ยน เมื่อ6 ปีที่แล้ว จนทำให้ยามกะดึกในช่วงนั้นทยอยลาออกกันไปจนหมด ลุงชมแกกล่าว โอ้ ลุง ขนลุก ยังไม่หมดนะ ยังมีรายที่สอง เอ็งเห็นแทงน้ำนั่นไหม ลุงชมแกพูดพลางชี้มือไปตรงแท้งน้ำใหญ่ที่อยู่ทางหลังตึกออฟฟิศ สมานก็เอาแต่พยักหน้าแล้วแกก็เล่าต่ออีกว่า เมื่อ3 ปีที่แล้ว มีพนักงานบัญชีคนหนึ่งเป็นผู้ชายมักจะชอบขึ้นไปดูดบุหรี่อยู่บนแท้งน้ำใหญ่ที่สูงประมาณตึก3 ชั้นเพราะบนนั้นมันวิวดีทำแบบนี้มาจนจวบปี จนอยู่มาวันหนึ่งวันนั้นฝนตกปล่อยๆแล้วบันไดขึ้นแท้งน้ำที่มันทำด้วยเหล็กจึงทำให้บันไดมันลื่น บวกกับพื้นรองเท้าหนัง ที่หนุ่มออฟฟิศคนนั้นได้ใส่ขึ้นไปจึงทำให้เขาลื่นตกลงมาจากที่สูง ร่างลอยละลิ้วตกลงมากระแทกพื้นตายแถวๆข้างห้องพักของยามและนั่นเป็นศพที่สองลุงชมได้กล่าว ลุง แท้งน้ำข้างห้องพักผมเลยนะลุง นายสมานอุทานขึ้นมาอย่างตกใจ ลุงชมก็ได้แต่ยิ้มพร้อมกับพยักหน้า ผีเฮี้ยนอยู่ปีกว่าๆเลยนะเอาพระมาสวดส่งวิญญาณ แล้วเรื่องก็ค่อยๆเงียบไป ตอนนี้ไม่มีใครเจอแล้วละ ทั้งผีตรงกองไม้แล้วก็ผีตรงแทงน้ำ โหทำไมมีคนตายเยอะจังลุง แล้วผีน่ะมันออกมาหลอกแบบไหนกัน นายสมานเอ่ยถามต่อด้วยความที่อยากรู้ บวกกับช่วงนั้นนายสมานชอบฟังเรื่องผีอยู่บ้าง ลุงชมแกก็เล่าต่อเริ่มตามลำดับจากผีที่อยู่ตรงกองไม้ ว่าตอนที่ช่วงตายใหม่ๆคนที่เฝ้ายามดึกมักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนลอยแว่วมาจากกองไม้พาเลท และพอเดินไปตรวจ ก็มักจะเห็นคนยืนทื่อๆหันหลัง พร้อมกับมีเสียงร้องอือๆในลำคอ พอยามที่ออกไปเห็นเอ่ยถามร่างนั้นก็ค่อยๆหันหน้าเป็นลักษณะหมุนมาแค่หัว บิดมาที่ด้านหลัง จนมองเห็นที่ใบหน้าที่มีแต่แผลเวอะหวะดวงตาลึกกวงโบปากแสยะยิ้มจนเห็นฟันและกระดูกกรามอย่างน่าสยดสยอง ส่วนผีคนที่ตกจากแท้งน้ำก็เป็นยามอีกเช่นกันที่นอนอยู่ในห้องพักมักจะได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกจากที่สูงลงมากระแทกกับพื้นดังตุบประมาณช่วงตี 2ของทุกคืน หรือในบางครั้งถ้าเป็นวันพระใหญ่จะเห็นเป็นเหมือนคนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่บนแท้งน้ำ แล้วสักพักก็ทิ้งตัวลอยละลิ้วตกลงมากระแทกกับพื้นปูนต่อหน้าต่อตาของผู้พบเห็น แต่ยังไม่พอแค่นั้น ร่างที่มันตกลงมากระแทกกับพื้น ก็ได้นอนแน่นิ่งพร้อมกับร่างกายที่มันผิดรูปมีทั้งกระดูกที่มันทิ่มเนื้อออกมาคอที่หักจนหน้าเงยขึ้น จนเป็นภาพที่มันไม่ชวนมองแถมในบางครั้งยังหันหน้ามาแสยะยิ้มให้ทำเอายามกะดึกขวัญหายลาออกไปตามๆกันลุงชมแกกล่าว ในช่วงตอนนั้นสมานเริ่มฟังแล้วยิ้มพลางคิดในใจว่าลุงชมคงจะหลอกหรือเปล่าเพราะโรงสีอะไรจะมีคนตายอย่างน่าสยดสยองถึง2 ศพ แถมตั้งแต่เกิดมาสมานยังไม่เคยเจอผีเลยสักครั้งหรือที่เจออย่างมากก็เป็นแค่เงาแวบๆแวมๆจากที่ทำงานเก่า เรื่องจริงไหมเนี่ยลุง ทำไมมันเวอร์ขนาดนั้น แล้วลุงล่ะเคยเจอแบบคนอื่นหรือเปล่า สมานเอ่ยถามกับลุงชมด้วยความลังเลกับเรื่องผี ลุงแกเลยตอบมาว่า <laughs> ข้าก็ไม่เคยเจอหรอก ได้ยินแต่เขาเล่ามานะ ลุงชมแกตอบพลางหัวเราะมองดูนาฬิกาอยู่ครู่หนึ่งตอนนั้นเป็นตี 3 กว่าๆแกเลยขอตัวเดินไปที่หน้าโรงงานพร้อมกับเตรียมตัวจะเข้าเวรในช่วงตี 4:30เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะ ลุงชมพูดจบพลางก็ลุกขึ้นยืนสมานก็ยกมือไหว้ด้วยความนอบน้อม มองดูลุงชมเดินไปอย่างช้าๆมุ่งหน้าไปทางหน้าโรงสี พอเดินได้ประมาณสัก50 เมตร ลุงชมแกก็หยุดเดินและมีท่าทีค่อยๆหันหน้ากลับมามองสมานที่ตอนนี้ยืนอยู่หน้าป้อมมองดูลุงชมอย่างแปลกใจ เฮ้ย ลุง สมานเอ่ยขึ้นอย่างตกใจเมื่อภาพเบื้องหน้าที่เห็น คือลุงชมค่อยๆหันหัวหันแบบหมุนกลับมามองที่ด้านหลังพร้อมกับเสยยิ้มให้กับสมานที่กำลังยืนอึ้งตาค้างพร้อมกับเอ่ยปากออกมาว่า เออ ข้าลืมบอกไป ข้าก็ตายแล้วนะ สิ้นเสียงผีลุงชมสมานในตอนนั้นถึงกับหน้ามืดอาการวิววิวคล้ายกับตกจากที่สูงเป็นวูบๆและภาพตัดนอนหมดสติอยู่กับพื้น จนฟ้าสว่างสมานก็พบว่าตนนอนอยู่ในห้องพักโดยมีลุงศิลป์และในม่วงยืนดูอาการอยู่ห่างๆเฮ้ย เป็นไงบ้างวะ เสียงในม่วงเอ่ยถามกับสมาน ที่กำลังลืมตาอย่างช้าๆ พอสมานเริ่มได้สติ จึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้กับลุงศิลป์และก็ในม่วงจนคู่หูยามกาดึกอย่างในม่วงเอ่ยปากขอโทษกับสมาน ที่หนีกลับเข้ามาห้องพักก่อนเนื่องจากในม่วงก็เจอผีเช่นเดียวกัน เลยได้ความมาว่า ขณะที่ในม่วงกำลังเดินสำรวจตรงบริเวณเครื่องสีข้าว ระหว่างที่ฉายไฟไปมา ก็ดันไปเจอกับคนแก่นั่งอยู่บนคานไม้ ที่อยู่สูงขึ้นไปประมาณ5 เมตรเหนือเครื่องสีข้าวใหญ่ ตอนแรกจะตัดสินใจถามเพราะชายแก่คนนั้นก็แต่งเครื่องแบบยามของโรงสีแห่งนี้แต่ขณะที่กำลังอ้าปากเอ่ยถาม ร่างที่นั่งอยู่บนขื่อไม้ ก็ค่อยๆเสยยิ้มพร้อมกับพยักหน้าสะบัดหัวอย่างแรงจนศีรษะหลุดออกจากตัวลอยแล้วลิ้วตกลงมาต่อหน้าต่อตาจึงทำให้นายม่วงรีบวิ่งกลับที่พักและก็ไม่ออกมาอีกเลย ลุงศิลป์ในม่วงและก็สมานพอได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆทั้งที่เห็นกับตาและคำบอกเล่าจึงตัดสินใจลาออกกับเฒ่าแก่ในวันนั้น พร้อมกับถามถึงเรื่องลุงชมว่าแกตายด้วยเหตุใด พนักงานหนุ่มฝ่ายบุคคลจึงได้เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า ลุงชมแกเป็นยามกะดึก และแกเพิ่งตายไปเมื่ออาทิตย์ก่อน เนื่องจากแกตกจากระเบียงชั้นสองของโรงสีข้าวที่สูงประมาณ4 เมตร ลงมาคอหักตายตอนช่วงประมาณสักตี 3ตามที่ยามกะดึกคนก่อน ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ในช่วงวันนั้นทั้งสามเลยตัดสินใจต่างก็ได้ขนของออกจากโรงสีแห่งนั้น พร้อมกับกราบลาเจ้าของโรงสี เนี่ยตอนแรกเฒ่าแก่แกจะเพิ่มเงินเดือนให้เป็นคนละ 15,000 แต่ทั้งสามตอบปฏิเสธ และก็แยกย้ายกลับภูมิลำเนาของแต่ละคน และในปัจจุบันนี้ ผ่านมา 20 ปีเศษ โรงสีเก่าแห่งนั้นมันได้กลายสภาพเป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่ตามยุคตามสมัยในปัจจุบัน ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟัง มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ